ไอ้นี่ไหนมึง
เนี่ยโบแดงใต้สะพานเนี่ย
มึงคุย สัตว์ไม่เขาจะแรงไว้คุยไม่แต่งเรื่องโง่
เข้าในกระดาษอีเลสเลสเข้าในกระดาษ
ต้องเล่นกระดาษกลางต้องเล่นกระดาษกลาง
กระดาษกลางกระดาษกลางเราไหวเราได้เยอะเราได้เยอะ
มาดินั่นกระดาษกระดาษ
มันโดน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 
มึงชุบเพื่อนด้วย
แล้วพี่ออกมือแล้ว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 
มาช่วยเลยมาช่วยเลย เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
มาปลดออกรถก่อนลงไม่ได้
พี่เปิดมาทีดิ
แต่วันนี้น่ะมึงมันล้มอยู่ข้างรถมึงไปเอาวันนี้มันล้มอยู่ข้างรถ
ถึงพี่ผมเพิ่งเข้าทีผมเพิ่งมาถึง
แล้วพี่ไป
ก่อนกลางเนาะ
ก่อนเลยดึงให้เพื่อนดึงเพื่อนดึงนี่มันเติม
ไม้หมดนะมันเยอะนะไม้หมดนะไม้หมดนะ
จุดคุกจุดคุกจุดคุก
ไม้หมดไม้หมดมันมาหมดแล้วมันมาจะหมดแล้วไม้หมด
ช่วยหน่อยดิ
ชุบเพื่อนด้วย JK ชุบเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนหน่อยเอ้ยอย่าห่วงเล่นดิ JK อย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่น
ขึ้นมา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 
มาเติมหน่อยมาเติมอีกมาเติมอีกมาเติมอีก
มันไม่ไหว
เพื่อนมาเติมอีก
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
มา
เพื่อนด้วย
โอ้ยสัตว์
เดี๋ยวกูลงไปเล่นนะมึงเรา
เอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาใหญ่เพื่อนนอนมาเอาเพื่อนขึ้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 นมาใหญ่เพื่อนนอนมาเอาเพื่อนขึ้นมา
บีซียิงกูบีซี
เฮ้ยเฮ้ยเวลาชุบหน่อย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 ชุบชุบชุบ
อะไรของพวกมึง อะไรของพวกมึง
เอาไปขึ้นมาเยอะเอาไปขึ้นมาเยอะแต่เพื่อนนอนมาใหญ่เพื่อนนอนมาเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะแต่เพื่อนนอนมาใหญ่เพื่อนนอนมาเอาเพื่อนขึ้นมาอีกเอาเพื่อนขึ้นมาชุบเจอชุบเจอหน่อยชุบเจอ
ชุบอีก
ชุบอีกทำไมชุบอีกนะชุบอีกนะได้เว้ยคือจัดคือจัดคือจัดมันโคตรกากมันโคตรกากไอ้เหี้ยมันกากจัดจัดไม่ไหวแล้วคุยอะไรสัตว์กูถามไม่ได้เสียคุยอะไรเหี้ยมาไปกันมาเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อน สวยสวยสวย
ต้นมันมีแค่เสียงต้นเสียงไป
ไปไหนไอ้ซาดไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยตามไปไหน
ไปเลยชุบเพื่อนเลยเจเคไปเลยชุบเพื่อนไปเลยชุบเพื่อนไปเลยชุบเพื่อนเลยเจเคเลยเจเคชุบเลยชุบเลยชุบก่อนเลยเจเคชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ชุบหน่อยชุบอีก
ไปเลยชุบเพื่อนเลยเจเคเลยเจเคแบบไปเลยชุบเพื่อนเลยแบบไปชุบเพื่อนแบบไปชุบเพื่อนแบบไปเลยชุบเพื่อนเลยเจเคเลยชุบก่อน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 เลยเจเคแบบไป
เฮ้ยมาช่วยอีกมาช่วยอีกมาช่วยอีกมาช่วยเพื่อนอีก
เป็นชุบเลยชุบเลยชุบไปเลยชุบไปเลยชุบ
หาเพื่อนให้เจอหาเพื่อนให้เจอ หาเพื่อนให้เจอ
ชุบชุบไปชุบไปชุบไปไปชุบไปชุบไปเว้ย
ชุบไปชุบไปเว้ย
หนีเว้ยหนีเว้ยเลลิเปอร์หนีเว้ยเลลิเปอร์หนีเว้ย
มาอีกมาช่วยอีก
เว้ย JK หนีเว้ย JK หนีเร็ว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 
ป่าไอ้เหี้ย
ไม้ไม่ออกแล้วมึงไม้ไม่ออก
เห็นไงควาย
เซิร์ฟมันทำเหี้ยอะไรวะเซิร์ฟทำเหี้ยอะไรวะมันทำเหี้ยอะไรเซิร์ฟมันเรื่องมันคุยอะไรฮะเซิร์ฟมึงไหวไหมเซิร์ฟไหวไหมมึงที่สวนไหม
อย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยไปปากเนี่ย
คุยตายเหี้ยโง่
ไอ้เจ๊กุยไอ้เหี้ย
หน่อยฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ยขยะไอ้ตาไอ้คุยแกงอย่างโง่เลยเฮ้ยมาดิ
ยุบหน่อยเลยยุบหน่อยเลยยุบหน่อย
ชุบมึงไหวเปล่ามึงไหวเปล่าชุบคุยเลยชุบคุยเลยมึงไหวเปล่าเฮ้ยมึงเริ่มเซมึงเริ่มเซคุย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยกระจอกไอ้ยี่บีพีคุณเนี่ยคุย
แล้วกูยิงใครไม่ล้มแล้วตอนเนี้ย
มึงยิงใครไม่ล้มมึงลงไปชุบเพื่อนถ้ายิงใครไม่ล้มไปชุบเพื่อน
ผมมีศพไม่ได้ผมมีศพเจอแล้ว
ตามเหมือนเหี้ย
มาอีกดิเพื่อนมาอีกดิมาอีกดิมาอีกดิ
คนยิงไหมศพกูเหลือตั้ง18 นาที
มาอีกได้ป้ามาปิดได้ป้าป้า
โอ้ยยิ่งโดนสวนที่โดนสวนนี่ยังกากเลยเหี้ย
ป้าป้าเฮ้ยป้าเหี้ย
แก๊งไม่งโง่
ป้าป้า
ป้ามึงจะชนะหัวใจมึงอะไรบ้าเจ๊เจ๊มึงจะชนะหัวใจมึงไป
หนีไปไหนเพื่อนหนีไปไหนเพื่อน
ใช่เราชุบไม่หมดเลยเราไล่ชุบเพื่อนได้หมดเลย
ใครมาที่หลังมึงชุบเลยใครมาที่หลังมึงชุบเลย
เปลี่ยนมีดดิน้องเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
มาเลยมาเลยมาเลยไหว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 ชุบเพื่อนเพื่อนเอาไหว
ชุบแดงด้วยชุบแดงด้วย
ตรงไหนให้ไปเอาขึ้น
พี่กำลังเจออีกสาม
ชุบตัวหน่อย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 ชุบพี่หน่อยชุบหน่อยชุบพี่หน่อยชุบเป็น
โอ้ยมึงเล่นกูให้กูช่วยไปเล่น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 เป็นไปเล่น
ไปแล้ว
หวยกูวินในสัตว์สุดท้ายกูวิน
ไปหมดมันให้ไปหมด
กูวินไฟอากาศ
คุยมึงดูนะสุดท้ายใครวินเนี่ยคุยเหี้ยมันนะครับ
เหี้ยหน้าเน่าเลยเหี้ยหน้าเน่าเหี้ยกุยเหี้ยกากเหี้ยตัวเลียเลยมึงอ่ะสัตว์มีบทเปล่าไอ้เหี้ยโง่ชุบไอ้เหี้ยโง่ชุบเฮ้ยปิดมันดิปิดมันดิ
เขาเล่นมีดหมดเลย
ปืนมันอ่ะตัวปืนมันอ่ะมันยิงไม่ล้ม
ใช่เขาเล่นมีดหมดเลยนะเขาไม่เล่นไม่มีใครเล่น
เหี้ยอะไรสัตว์ เฮ้ยมากระทืบตัวรถมันดิกระทืบตัวรถมันดิ
ให้กูชุบให้กูชุบให้กูรี
ไอ้ที่มันจอด
เฮ้ยเราเหลือในวอล30คนไม่มาหรอ
ติดคุกพี่ติดคุก
อีปะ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 
เรียวมาขึ้นรถพี่เดียว
ได้เราเล่นได้เราเล่นได้ มันไม่เยอะนะ
เข้ามาหน่อยส่งเสียงมาเพื่อนเข้ามาหน่อยมันจะหนีมันจะหนี
ไหนครับพี่เดียว
ชุบฟรีเราชุบฟรีอยู่
ชุบฟรีอยู่ชุบฟรีอยู่เฮ้ยแต่มันเยอะมากเลยนะ เพื่อนตายตรงนี้เยอะจัดเลยนะเฮ้ยเปิดหาคีแล้วมันเปิดหาคีแล้ว ออกได้ออกไหมออกไหมออกไหม
คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ออกไหม
สุดแล้วไอ้ขยะไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยขี้ข้า
ลุงเพื่อนเรายังไหว
ใช่หรอจะเอาไงเซิร์กสั่งดิจะไฟเป้า
ไปพี่
จะไฟเป้าเซิร์กหรือจะหนี
ไม่ไปแล้วโดนมันเยอะกว่าเยอะเลยมันแอบตัวไม่เห็นด้วยขนาดกลาง
ใช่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 มันเข้ามาอยู่แล้วป่ะ
มันมีวอลมันมีวอลอีกแล้ว
มันวินบอกนะตอนแรกเรากลืนนะเว้ยแล้วอยู่ดีเราหายเว้ยงงว่ะ
ไม่เป็นไรเราช่วยเราช่วย
ในบ้านตรงเฮเวตรงตลาดอ่ะ
ทำไมวะไอ้เชี่ยโคตรงงเลยมันมาจากไหนวะ
พวกเหี้ยนี่ราชาวินวอลไอ้สัสไอ้เหี้ยมันคือวินวอลไอ้พวกเหี้ยเนี่ยตรงรถตรงรถตรง
ถอยออกมาบอกเพื่อนถอยออกมาบอกเพื่อนถอยออกมาบอกเพื่อนถอยออกมา รอมันติดคุก
ทางออกไปรับได้ที่
รอช่วยเพื่อนเลยตรงวงอ่ะไอ้เชี่ยงงว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวแม่งตึงจัดไอ้สัตว์วินวอล์กเลย
กลางฝั่งไอ้ลงอุโมงค์อ่ะใครว่างมารับหน่อย
เราไม่โดนห่อไปนะเว้ยเราไม่ได้โดนห่อไปนะเชี่ยโคตรงง
ไอ้เหี้ย
แล้วเนี่ย
เชี่ยราชาวินวอล์กจัด
มันห่อแล้วมันห่อแล้วพี่
ต้องเล่นใบแยกเอาแล้วว่ะเล่นใบแยกดิ
ต้องไปแน่จ้ายิงผมไหมอ่ะไอ้เหี้ยบางตัวตีแม่งไม่ตายสักทีอ่ะหัว
ไม่มึงชุบได้นะมึงไล่ชุบเพื่อนได้นะตอนนี้เราโดนห่อไม่เยอะเราโดนห่อไม่เยอะ
แต่เยอะไม่รู้ไม่ได้หรอกโง่
พาไปพาไปพา
ออกมานะออกมาเฮ้ยร้อยมาติดคุกเว้ยร้อยมาติด
ออกมาออกมาชุบเพื่อนเราออกมา
เราเล่นเว้ยชิวชิวเราติดคุก
ออกมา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 ไม่ต้องเล่นแล้วออกมา
เยอะ
เราก็มีคนอุ้มอยู่นี่ใช่ไหม
ออกมาออกมาขึ้นรถกูนี่ขึ้นรถกูนี่ขึ้นรถกู
ไปดึงศพดิมึงบอกไปดึงศพได้นะ
ขึ้นรถดิ
ใครมองไม่เห็นศพมึงไปดึงศพมาดิ
มีเวลาคุกอ่ะ
มันเริ่มเห็นแล้วนะ
มาวิ่ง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 ขึ้นรถไม่บวก
กูโดนลิกกี้เกาหลังไอ้สัส
รอช่วยเพื่อนรอช่วยเพื่อน
ไม่ได้เหลือไฟใหญ่ไม้เนี่ยคุย
ทางไปเบลล่างนะ
มีแรงก่อนนะ
อันนี้กูนะอันนี้กูนะไม่ต้องไล่นะ
เคสผมอีก3 นาทีนะครับ